ทีนี้อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะมีการจัดงานวันคนพิการสากลจังหวัดsongkhlaประจำปี 2565 ค่ะ ซึ่งทางคปภ.เองเขาก็จะมีการมอบกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อคนพิการ130 กรมธรรม์มูลค่าความคุ้มครองเนี่ยรวม 13 ล้านบาทค่ะในวันคนพิการสากลจังหวัดsongkhlaนะคะ ซึ่งก็จัดขึ้นวันนี้นะคะ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.หัดใหญ่มหาวิทยาลัยsongkhlaนครินทร์นั่นเองค่ะ
ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ทางสำนักงานคปภ.ภาค 9 songkhlaร่วมกับสมาคมตัวแทนประกันชีวิต แล้วก็ที่ปรึกษาทางการเงินจังหวัดsongkhlaนะคะ นอกเหนือจากคปภ.เนี่ยก็จะมีบริษัทต่างๆ อย่างที่เห็นก็จะมีวิริยะประกันภัยนะคะ
ครับ
ในการที่จะมอบกรมธรรม์นะคะ ประกันภัยอุบัติเหตุเพื่อคนพิการด้วย ความคุ้มครองเนี่ยก็รวม
1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ โดยกิจกรรมของวันคนพิการสากลจังหวัดsongkhlaก็จะเริ่มขึ้นตั้งวันนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ ก็สามารถไปรวมกันได้ก็มีกิจกรรมหลากหลายไม่ว่าจะเป็น พิธีเปิดนะคะ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมีการมอบโลประกาศเกียรติคุณ 6 ประเภทจำนวน 22 โล แล้วก็มีมอบประกาศเกียรติคุณอีก 2 รางวัลนะคะ นอกเหนือจากนี้ภายในงานก็จะมีการแสดงนิทรรศการจากหน่วยงานที่ร่วมออกบูธในกิจกรรมด้วยนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่จัดขึ้นเนื่องในวันคนพิการสากลจังหวัดsongkhlaประจำปี 2565 กับกรมธรรม์ดีๆนะคะ ที่ทางกปภ.มอบให้กับคนพิการ 130 กรมธรรม์นั่นเองค่ะ